โพลพระปกเกล้าเผยผลสำรวจวาระครบรอบหนึ่งปีการเลือกตั้งก้าวไกลยังแรงทิ้งห่างเพื่อไทยเลือกตั้งรอบหน้าสสได้เพิ่มอีกสี่สิบเก้าเป็นสองร้อยแปดเพื่อไทยสุดหวบเหลือหนึ่งร้อยห้าพิธาคนเชียร์เป็นนายกรัฐมนตรีพุ่งไม่แผ่ว สี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อุ๊งอิ๊งเหลือ สิบจุดห้า เศรษฐาเหลือ แปดจุดเจ็ด
เอาเหตุการณ์ก่อนการเลือกตั้งมาที่คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าอีฉันพร้อมจะเป็นนายกแล้วแต่พอมาวันนี้หลังเลือกตั้งนะ สื่อไปถามว่าเศรษฐาจะตกเก้าอี้นายกเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งจะพร้อมที่จะเป็นนายกไหมอีฉันยังไม่ได้เคยคิดเรื่องนี้เลย ยังไม่มีการวางแผนคิดล่วงหน้าเลยเรื่องนี้ไอ้ตกลงมึงพร้อมหรือมึงไม่พร้อมกันแน่วะเนี่ย อุ้ยโทษนะฮะ คุณคุณเข้าใจไหมพอมันเกิดความตอแหลตอแหลบ่อยๆเข้าเนี่ย ประชาชน คือบางทีเขาก็มีความรู้สึกว่ามันไร้สาระ นะครับอืม ถูกไหมเพราะวันนี้เนี่ยเขาไม่ได้ มองว่าให้แม่งตอแหล นะครับเป็นโรคติดต่อนะ ประชาชนไม่ได้มองว่าเรื่องตอแหล หรือคำพูดตอแหลเป็นโรคติดต่อนะ นะแต่วันนี้เนี่ยเขามองว่าเฮ้ยมัน พอมาถึงยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยนะครับ พรรคการเมืองหนึ่งที่เคยนิยมชมชอบเนี่ย นะครับของประชาชนเนี่ย ถือเสียงส่วนใหญ่ในการเลือกตั้งในแต่ละครั้งที่ผ่านมาเนี่ย นะถือว่าขาดลอยนะเสียงได้ขาดลอยจากพรรคคู่แข่งแต่พอมาถึงวันนี้ยุคนี้นะยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยคุณกลายเป็นนะครับใบไม้ลู่ลม นะครับใบไม้ลู่ลม คุณกลายเป็นมนุษย์อยู่เป็นขึ้นมาทันทีนะครับเอ่อมนุษย์อยู่เป็นขึ้นมาทันทีก็คือพูดง่ายๆก็คือวันนี้ทำไมกลับลิ้นทำไมตบัดสัตว์นะจับมือกับลุงหรืออะไรอยู่กันไม่ได้ ทำไมตอแหลก็อยู่กันไม่ได้สังคมโลกนี้มันสอนเราว่าเราต้องตอแหลถึงจะอยู่รอด แต่วันนี้พอมันตอแหลเนี่ยมันกลับกลายเสียเสียซึ่งจุดยืนนะเข้าใจไหม จุดยืนก็เสียอุดมการณ์ก็เสียนะครับแนวทางก็เสียพอมาถึงจุดนี้เสียทุกอย่าง พอไปไหนเสร็จปุ๊บเนี่ยวันนี้เนี่ยแทนที่จะมีประชาชนเนี่ย เราวาดภาพเลยนะครับก่อนที่เขาจะมีการเสียสัจจะตบัดสัตว์อะไรเนี่ยเราวาดภาพเลยว่าถ้าคุณทักษิณกลับมาเนี่ยโอ้โห มีแต่คนต้อนรับแห่ต้อนรับไอ้ไอ้พูดกันง่ายๆคนที่แบบ นะไม่ชอบเนี่ยน้อยมากอ่ะคุณเข้าใจคำว่าน้อยมากไหมเออนะแต่แต่เมื่อก่อนเนี่ยคุณเข้าใจไหมว่าเสียงสะท้อนความต้องการอยากให้มาหรือไม่อยากให้มาเนี่ยมันสะท้อนออกจากเสียงประชาชนแบบเงียบๆเพราะไม่มีโซเชียลเป็นช่องทางในการสื่อสารแต่วันนี้พอมีโซเชียลเป็นช่องทางในการสื่อสารนะครับชัดเจนมากๆเลยนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งสมัยหนึ่งมีรัฐบาลชุดที่แล้วก็บอกว่า เรายังจำกันได้ไหมว่าโอ้เสียงโซเชียลโอ้พลังโซเชียลเป็นพลังหลอกลวงแหนกระแสโซเชียลไม่มีอะไร นะครับ มีพรรคพรรคหนึ่งพรรคใหม่อนาคตใหม่โอ้นะมันเป็นนายกในโซเชียล นะครับมันเป็นแค่นายกในโซเชียลพลังโซเชียลโอ้มันจะมีอะไร มีอินฟลูเอนเซอร์บางคนก็บอกว่าเอ้ยอย่าไปเชื่อโซเชียลมากก็ตายโหงตายห่าไปหมดแล้วโซเชียลไอ้ไอ้อินฟลูเอนเซอร์คนนั้นถูกไหมโอ้เป็นนายกในโซเชียลพอนะครับปีสองปีที่ผ่านมาเป็นไง ฮะการเลือกตั้งเป็นไงเนี่ยเสียงโซเชียลนี่แหละคือโซเชียลกำลังจะบอกว่านี่แหละเสียงสะท้อนประชาชนว่าใครตอแหลไม่ตอแหลคุณฟังเสียงในโซเชียลสินะครับซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าบอกว่าเออส้มดิ้นตายและส้มดิ้นตายแล้ว คุณคุณต้องดีใจนะทันทีที่คุณได้ยินคำนี้ว่าเห็นคุณทักษิณลงพื้นที่แล้วเนี่ยนะครับนะเออนะส้มต้องดิ้นตายแล้วดิ้นเดวเดวเดวแล้วเออเพราะคำคำนี้เนี่ยมันก็เคยพูดมาในโลกโซเชียลเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วก่อนการเลือกตั้งปีหกหกนะมันดิ้นเดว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 เหมือนกันแล้วสุดท้ายเป็นไงเสียงในโซเชียลอย่าไปฟังมันหลอกลวงไอ้พวกเนี้ยนะไม่มีตัวตนมัน ไอ โอ ทั้งนั้น เสียงในโซเชียลนี่ ไอ โอ ทั้งนั้น ไอ โอ จริงหรือเปล่าครับพี่น้อง ไอ โอ จริงหรือเปล่าเสียงในโซเชียลเนี่ยคุณทรงเดชสวัสดีคุณณติการนะครับ สวัสดีนะครับคุณหนุ่มครับสวัสดีครับคุณชนิดานะคุณ คุณแตนสวัสดีนะครับ เออเสียงในโซเชียลเนี่ยมันเป็น อ่ามันเป็นพลังหลอกลวงไหมเหมือนกับสองสามปีที่แล้วอย่าไปเชื่อมากโซเชียลอะ เนาะมันไม่มีตัวตนมันเป็น ไอ โอ พวกคุณเป็น ไอ โอ กันหรือเปล่าเนี่ยแสดงตัวหน่อยสิ อะเป็น ไอ โอ หรือเปล่า เออเงียบเลย ไอ โอ หรือเปล่า นะ วันนี้เขาเลยบอกว่า no care no สนยิ่งคนมีเงินเป็นร้อยล้านเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้าน no care no สน โซเชียลอะไรเท่ากับ on ground วันนี้คุณดูนะแยกกันทำงานนะคุณทักษิณเนี่ย นะเราพูดแบบตรงๆนะครับ นะเขาบอกเขาไม่ใช่นายกนะแต่วันนี้บอกเศรษฐกิจแม่งแย่เต็มที่แล้วมันต้อง นะเอาเงินนะเอ่อ มาอัดฉีดเพราะเงินในระบบเรามันน้อยนี่ท่านพูดอย่างนี้ทีนี้ประเด็นว่าเอาแล้วล่ะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประมาณสักอาทิตย์อาทิตย์หน้า เรียกประชุมเศรษฐทีมเศรษฐกิจโอ้โหเหมือนนายกเลยอ่ะ จะบอกตรงๆว่าเหมือนนายกเลยอ่ะนะ คนไทยเนี่ยนะครับหรือพวกเราทั้งหลายเนี่ยนะ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยนะอยู่กับความเป็นจริงครับอยู่กับความเป็นจริงมีส่วนน้อยเท่านั้นนะตอแหลตอแหลตอแหลคือใครพูดเดี๋ยวเชื่อหมดอ่ะนะเชื่อหมดอ่ะ วันนี้นะคุณดูนะเอ่อเหตุการณ์บ้านเมืองเนี่ยมันปกติไหมกับคนที่ไม่นะไม่ได้อยู่ในระบบแต่กลับกลายนะครับ มีอำนาจนะจะแต่งตั้งรัฐมนตรีแต่งตั้งนายกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสามารถทำได้หมดเนี่ยนะครับแล้วบอกว่าอะไรบอกต่อหน้าสื่อบอกต่อหน้าสื่อว่าผมไม่ ผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นนายกผมไม่ได้มีอำนาจผมเป็นคนคนแก่คนหนึ่งผมโอ้ผมไม่มีน้ำยาแล้วผมไม่มีน้ำยาแล้วคุณดูนะครับคำพูดเหล่านี้จะย้อนเข้าหาตัวเขาเขาเองหมดเลยเพราะทุกวันนี้เนี่ยประชาชนคนไทยทั้งประเทศเขาก็นึกเขาก็คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยออกจากคุณทั้งนั้นแหละ แต่พอออกจากคุณเสร็จปุ๊บเนี่ย คำพูดที่คุณออกต่อหน้าสื่อเนี่ยผมนึงบอกว่านักการเมืองพูด นะพูดว่าซ้ายเนี่ยคุณอย่าว่าซ้ายคุณต้องคิดเป็นขวานะครับสวัสดีคุณตะวันสวัสดีน้องแก้วนะครับสวัสดีคุณพันธิพัฒน์นะฮะสวัสดีนะฮะคุณพุนารินนะครับสวัสดีครับ ถูกไหม เอาวันนี้เอา เอากันแบบตรงๆเลยคุณเห็นบทสัมภาษณ์คุณทักษิณไหมคุณทักษิณบอกผมไม่ผมไม่ตามเช็คบินใครหรอกสวนะสวเนี่ย และผมรู้ด้วยนะผมรู้ว่าสวเนี่ยสี่สิบคนเนี่ยเป็นใครบ้าง เป็นคนของใครบ้างผมรู้หมดเลยนะผมไม่ตามเช็คบินหรอกผมแก่แล้วผมไม่ยุ่งหรอกนะคือพูดง่ายๆลักษณะสื่อว่าผมไม่ยุ่งการเมืองหรอกมันเป็นเรื่องของนายก วันนี้คำพูดเหล่านี้ คุณเชื่ออย่างสนิทใจไหมว่าคุณทักษิณไม่ยุ่งการเมือง เออคุณเชื่อแบบสนิทใจไหมว่าคุณทักษิณไม่ตามเช็คบินสว เก้าเอ่อสี่สิบคนคุณเชื่อไหม คุณเชื่อไหมว่าการแต่งตั้งพิชิตชื่นบาน ไม่ใช่ความคิดของคุณทักษิณคุณเชื่อไหมคุณเชื่อไหม ถ้าคุณไม่เชื่อแล้วคำพูดของคุณทักษิณเมื่อวานคืออะไรโอ้ยผมคนแก่แล้วผมไม่มีน้ำยาหรอกผมไม่ยุ่งอะไรหรอกผมเป็นห่วงบ้านเมืองแค่นั้น นะเงินในนะประเทศมันน้อยต้องเอาห้าแสนล้านไปให้เจ้าสัวก่อนมันถึงเยอะ เงี้ย เออคำพูดแค่เนี้ย มันก็พอแยกแยะได้แล้วไหมว่าที่ประชาชนเปิดหัวในการขับเคลื่อนเนี่ยว่าตอแหลตอแหลตอแหล มันติดเชื้อหรือเปล่า นะครับ วันนี้เนี่ยถ้าพูดตอแหลหนึ่งครั้ง อาจจะมองว่าอาจจะไม่จงอาจจะไม่ตั้งใจ นะฮะอาจจะไม่ตั้งใจ การพูดตอแหลครั้งสองครั้งอาจจะมองว่าพลั้งเผลอแต่ถ้าตอแหลทุกครั้งและตอแหลทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย ประชาชนนะครับเขาคิดว่าจงใจ และเขาคิดว่าเป็นสันดานและนิสัย พอเป็นสันดานและนิสัยเนี่ย มันก็เกิดความไม่ศรัทธาประชาชนก็ไม่เชื่อในคำพูด นะครับเออ พอประชาชนไม่เชื่อในคำพูดเขาก็มองว่าตอแหลทั้งกลม ตอแหลทั้งบาง จริงหรือเปล่าเพราะคำพูดของผู้หลักผู้ใหญ่อย่างคุณทักษิณเนี่ยไปพูดว่าไม่ยุ่งการเมือง ด้วยอายุอานามแล้วด้วยประสบการณ์การเมืองความเป็นอาวุโส ความจริงเป็นที่ที่ประจักษ์ในโลกโซเชียลทันทีประชาชนภาคทันทันทีว่าจริงหรือไม่จริง อ่าเหตุการณ์ที่เขาพูดมาบอกว่าเขาไม่ยุ่งการเมืองจริงหรือไม่จริงประชาชนตัดสินได้ทันทีนะว่าสิ่งที่คุณทักษิณออกมาผมถึงบอกไง ว่าถ้าฝ่ายแดง บอกว่า ส้มเนี่ยดิ้นพลากเลยทุกครั้งที่เห็นคุณทักษิณลงพื้นที่เอาเลยผมถึงบอกว่ายิ่งลงมันจะยิ่งสร้างความเสื่อมศรัทธาให้กับประชาชนจริงๆเพราะทุกครั้งที่ลงจะเจอแต่คำโกหกพกลมแต่ความไม่จริงที่ออกจากปากคนที่คุณเคยศรัทธาและสิ่งเหล่านั้นมันจะจับได้ทันทีว่าสิ่งที่เขาพูดเนี้ยจริงหรือไม่จริง เออนะ
Music.